ความยุติธรรมมันต้องมีในประเทศไทย ถ้ามันไม่มีความยุติธรรมแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะประเทศไทยจะจะจะมีคำว่ากระทรวงยุติธรรมไว้ทำไมนะครับเราจะบอกว่าเฮ้ย
กระทรวงยุติธรรม
กฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอแต่เมื่อไหร่กฎแห่งกรรมจะทำลายเขาจะนั่นกับเขา
อ่า
ผมว่าในการที่ยูเทิร์นกลับมานะครับหรือคดีใหม่ของแตงโมผมก็ว่าโอเคผมไม่เห็นด้วยนะคนไทยผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยว่าจะต้องทำสิ่งนี้ให้มันถูกต้องแล้วก็กู้ความเป็นยุติ
กู้ศักดิ์ศรี
กู้ศักดิ์ศรีของของกฎหมายไทยเนี่ยกลับขึ้นมาใครผิดก็ไปตามผิด
อืม กฎหมายเขามีอยู่แล้วไม่ได้ต้องกู้กฎหมายกู้พวกขบวนการ
ไม่ใช่ เอาที่มันถูกต้องกลับมาไงทุกวันเนี่ยมันไม่ถูกต้องใครทำผิดใครมียศ
อ่า มันอยู่ที่บุคคล
มีความนั่นอะไรก็
เออ
ตัดไปทิ้งไปแต่คนจนๆคนที่ไม่มีอะไรเนี่ยโอ้โหเอาเขาติดคุกเอาเขาให้ถึงตายถึงอะไรแต่ถ้าตัวเองมี
มีเงิน
มีเงินมีอะไรอยู่อยู่ในมือมีอำนาจก็
มีอำนาจ
อย่างเงี้ยผม เฮ้ย
อ้าวอ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่แบบ เพิ่งพูดอยู่แบบไม่ทำไมโมโห
การย้อนกลับไปต้นที่เขาซื้อมาเพราะว่าเขาสงสัยในเรื่องบาดแผลเหมือนที่พี่สงสัยมาโดยตลอดตั้งแต่วันที่พี่เจอ
ใช่เพราะว่าเอ่อผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คุณเอกพันธ์เนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอดที่เขาไปเจอเรื่องนั้นมาแล้วก็ส่งก็ก็ให้เห็นว่าผมเห็นภาพบอกเฮ้ยผมบอกมันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วผมบอกคำเดียวกับบอกเขาไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง ทุกคนเขาบอกอยู่ในเหตุการณ์ว่าเออไม่ใช่อุบัติเหตุ แล้วทำให้พลเอกพันธ์เขาไปไปพูดกับสื่อหรืออะไรก็จะโดนด่าโดนว่าดราม่าอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดว่าดราม่าพูดเกี่ยวกับว่าเอ้ยสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยคุณเติมแต่งเสริมอะไรหรือเปล่าที่คุณพูดออกไปสิ่งที่คุณพูดเนี่ยระวังนะไอ้คำพูดต่างๆเนี่ยโดยที่ คุณอาจจะพูดด้วยความคะนองหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ feedback กลับมาทำให้ผมเนี่ยต้องติดคุกหรือว่าทางทนาย
ขู่เลย
อ่าไอ้ทนายที่แบบรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องจริงอ่ะ
ขู่ อ๋อ
เขาไปฟ้องเขาจะบอกจะเอาติดคุกเลยดาราดาราที่ทำมูลนิธิอ่ะเออนี่อย่างนี้เลยคือสิ่งที่ผมเห็นผมก็พูดไปมันไม่ใช่ความผิดอ่ะ เราไม่ได้ไปเติมแต่งอะไรบาดแผลเลยวันนั้นถ้าเกิดผมไม่พูดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจบ นักข่าวมาถามผมเออเป็นไงมั่งผมก็ที่ผมน่ะ เอะใจแล้วว่าเฮ้ยบาดแผลตรงเนี้ย มันไม่น่าจะใช่ใบพัดเรือแต่บนคนบนเรือเขาออกข่าวไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าแตงโมตกน้ำแล้วโดนใบพัดเรือเสียชีวิตทีนี้ผมเห็นบาดแผลแล้วมันไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนผมก็เลยบอกพี่ๆน้องๆนักข่าวไปว่าไอ้สิ่งที่ผมเห็นน่ะ แผลยาวประมาณหนึ่งคืบแล้วลึกมากแล้วมีเนื้อออกมาเยอะแยะเลยตรงโคนขาด้านในด้านขวาขาขวาเขาเขาทุกคนเขาก็เหมือนกับว่าตั้งเอาเล่นประเด็นนี้ขึ้นมาพอเล่นประเด็นนี้ปุ๊บมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ไม่จบมันก็มีต้องพิสูจน์กันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้ กุมภานี้ก็สามปีเต็ม
แต่ทำไมประเด็นนี้มันถึงไม่โดนขยายตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์ที่เราพูดเรางงไหมครับผม
หมายถึงอะไรนะ
วันนั้นทำไมที่เราพูดว่าเรื่องมันมันเกิดมันไม่น่าจะเกิดจากบาดแผล
ใบพัด
แต่ทำไมเรื่องนี้มันถึงไม่ได้รับการสืบไขข้อ
เออทันทีคือมันมีขบวนการฮะไม่มีขบวนการขบวนการหนึ่งซึ่งกฎ กฎสำนวนเกี่ยวกับคดีนี้เอาไว้ไม่ให้ขยายต่อไม่ให้ เรื่องราวต่างๆที่ เข้ามาในสำนวนแล้วเรื่องจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้ทุกคนบนเรือต้องผิดหมด
อืม
เพื่อทำให้คนอื่นเสียแก่ชีวิต
อืม
โดยที่ไม่ใช่อุบัติเหตุอาจจะเป็นฆาตกรรมคนใดคนหนึ่งที่ทำ
อืม อืม
แต่ไม่มีใครกล้าพูด
อืม
ทั้งหมดไม่มีใครกล้าพูดความจริง
อืม
เอามาพูดความจริงแต่ละคนพูดความจริงไม่เหมือนกันเลย
อ่า
แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้แตงโมที่สุดก็พูดอีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่ที่หัวเรือก็พูดอีกอย่างหนึ่งแต่ทำไมสำนวนเนี่ย มัน ไปตามที่เขาจะเขียนให้คนบนเรือเนี่ย
อืม
ถูกถูกแล้วก็มีอิสรภาพ
อืม
แล้วก็ตัดสินไปแล้วด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
ประมาท
พี่พี่ไทยคะตอนนี้เรื่องมันไปถึง ดี เอส ไอ แล้วอะค่ะ แล้วล่าสุดเป็นภาพ
ใช่
ภาพไปตอนนั้นที่ใคร
ค่อยค่อยละ
ตอนนั้นมันมีเป็นตามที่พี่ณวัฒน์บอกไหมครับว่ามันมีมือไขว้
ที่เห็น ได้เห็น
คือ วันแรกที่ไทยเห็นเนี่ยสภาพศพน้องน้องคว่ำหน้าน้องคว่ำหน้ามือมือเนี่ยอยู่ข้างหลังแต่ มือไม่มีเครื่องมัณฑนาการ
อืม
ต่างๆไม่มีแต่มือน้องอยู่ที่หลัง
อืม
คนจมน้ำอะนะก็ลอยไปตามน้ำตามกระแสน้ำก็อยู่อย่างนี้ก็ผมเห็นแต่ผมตอนนั้นยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังเห็น สะโพกนิดหน่อยเพราะว่าน้องเขาใส่บอดี้สูท
อืม
อ่า ก็เห็นแต่ไม่ได้แบบว่ามือไขว้หลังบอกว่าโดนมัดไม่ไม่อันนั้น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 ไม่อันนั้นไม่หรืออาจจะโดนมัดแล้วก็มาปล่อย
อืม
มาแก้แล้วก็ปล่อยลงน้ำหรือเปล่าเพราะอันนั้นผมไม่ผมไม่เห็น
อืม จริงๆพอเราเจอศพครั้งแรกเราคิดไหมว่าน้องตกน้ำเพราะว่าไปฉี่ท้ายเรือจริง
คือตอนแรกคิดว่าอย่างนั้นจริงๆแต่ตอนนี้มันมาเอะอีกนิดนึง ถ้าอืดขึ้นมาเนี่ยตามธรรมชาติคนเราเนี่ยนะ จมน้ำลงไปทุรนทุราย หนึ่งวันสองวันวันที่สามต้องอืดขึ้นมาแน่นอน
อืม
แต่สภาพของน้องเนี่ย มันไม่ได้เป็นตามธรรมชาติที่ คนธรรมดาตกน้ำตาย
อืม
ตาก็ต้องถลนลิ้นต้อง
จุก
ออกมาเยอะแล้วตานี่อาจจะมีพวกเลือดหรือจมูกอาจจะมีคราบเลือดอะไรต่างๆแต่หน้าน้องเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้น ท้องก็แบน หน้าฝั่งหนึ่งทางด้านทางด้านซ้าย ด้านขวาบวมช้ำ ตาปูด อีกข้างหนึ่งไม่มีอะไรแต่ตาเนี่ยเปิดเห็นเห็นเห็นตาขาวกับตาดำเต็มลูกตา ฝั่งหนึ่งต้องโดนของแข็งตีแน่นอน
แต่ถ้าฝั่งขวาก็คือถ้ามันติดมันติดกับใบพัดเรือใช่ไหมครับถ้าถ้าถ้าหน้าท้ายเรือใช่
แล้วอาจจะฟาดเครื่อง
แล้วมันเป็นอย่างนี้
ถ้าโดนใบพัดเรือ ทำไมหน้าผิวพรรณไม่มีเละไม่อะไรเลย
ไม่เละ แต่เหมือนแค่โดน
แต่โดนของแข็งนะแต่โดนของแข็ง
อืม
ไม่ว่าไม่ทราบว่าโดนอะไรนะครับเพราะตาปูดถ้าจมน้ำจริงแล้วตามันถลนสองข้างถูกต้องไหมครับ
แต่เขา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 ก็ไปไปไปทำการประกอบแผนมาหมดแล้วนะเพราะการตกเรือเนี่ยเพราะฉะนั้นตกปุ๊บเรือมันก็แล่นไปดำหน้าเพราะฉะนั้นคนก็ต้องห่างจากเรือแล้วเมื่อไหร่จะไปโดนพัดใบพัดเรือยังไง
ไม่เขามีข้อความใหม่ขึ้นมาว่าพอเขาเห็นว่าแตงโมเกาะอยู่ที่
ที่หลังเรือที่หลังเรือ
ท้ายเรือเนี่ยสิบวิ
อ่า
สิบวิอ่ะโอเคเกาะสิบวิยังไงก็แล้วแต่คุณเกาะอยู่สิบวิคุณเอาขาแหย่ไปที่ใบพัดเนี่ยใบพัดเนี่ยมันมีสามตัว หมุนไปตามกันสามใบนะ
โอ้โหใบพัดมันไม่อยู่ลอยอยู่นะมันจมอยู่ข้างล่าง
ก็ใช่ไงมันมีสามตัวที่หมุนไปตามกันถ้าเอาขาแหย่ไปเนี่ยบาดแผลที่อยู่ที่ขาเนี่ยมันต้องโดนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า
มันต้องเปิดมันต้องเปิดเห็นกระดูกหรือเห็นเนื้ออะไรก็แล้วถ้าโดนใช่แต่มันไม่ใช่แผลแบบนั้น
มันต้องปัดมันต้อง มันเป็นแผลเหมือนกรีด
มันกรีดลงมาตรงๆเลยเหมือนกับว่าผมเดาเอานะครับว่า เขาน่าจะมีการคิดว่าถ้าเกิดบอกว่าแตงโมตกน้ำแล้วโดนใบพัดเรือแต่เขาฉุดลืมฉุดคิดไปว่าใบพัดเรือเนี่ยมันหมุนมันไม่ได้เป็นกรีดอย่างนี้เขาก็เลยไม่รู้ทำไงเฮ้ยเอามีดมา
เหมือนเครื่องปัด เออกรีด
กรีดเลยเพื่อจะให้เหมือนกับว่าสมกับที่เขาพูดให้การว่าโดนใบพัดเรือ
เออ
แต่เขาไม่ได้มีความฉลาดในการที่ว่าเอ้ยใบพัดเรือเป็นอย่างนี้บาดแผลถ้าเขากรีดกรีดแบบนี้ยังพอจะเข้าใจได้ว่าบาดแผลมันอาจจะโดนใบพัดเรือจริงแต่มันมันคงจะรีบอะนะคงจะรีบเอาตรงไหนที่เอาโคนขานี่ทัก
ก็คือจำลองบาดแผลขึ้นมาอีกหมายถึง
ใช่แล้วตรงน่องตรงน่องน้องก็โดนเหมือนแทงเข้าไปลึกแล้วมีมันจุกออกมาคงจะเอาแบบแทงเข้าไปอย่างนี้เลย
แล้วเวลาการกรีดเนี้ยมันเราเราดูไม่รู้หรอคะแบบเขาตรวจสอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีดกับใบพัดใช่ไหม
ใช้มีดกับใบพัดอ่ะ
นิติเวชครับผม
ทุกคนเขารู้หมดแต่มีคนที่แบบใหญ่กว่านิติเวชมาบอกว่าให้มันเป็นอย่างนี้
อืม
โดนใบพัดคุณเอาเอาแผลแตงโมไป
พอละพอละขาข้างเข้าคุกแล้ว
จริงๆเรากลัวไหมจากการที่เราออกมาให้ความเห็นอย่างล่าสุดที่ไปคุยกับหมอพรทิพย์หมอพรทิพย์ก็คิดไปในทิศทางเดียวกัน
คุณเอา
อ่า
แต่กลัวไหมว่าอีกฝั่งหนึ่งเขากำลังจะฟ้อง ทั้งผู้ร่วมกระบวนการจำลองเหตุการณ์
ผมไม่กลัวเลยฮะเพราะว่าสิ่งอย่างที่คุณอาสนธิบอก ความจริงมีหนึ่งเดียว
อืม
คือตรงนี้ต่างหากทำไมทุกคนไม่พูดความจริง
อืม
อ่าถ้าพูดความจริงขึ้นมาทุกอย่างมันก็มันก็มันก็กระจ่างใช่ไหมแต่ทุกคนไม่พูดความจริงอ่ะมันก็ทำให้รู้สึกว่าคนที่เขาสงสารน้องเนี่ยเขาก็ต้อง รวมตัวกันเพื่อจะรื้อคดีค้นหาความจริงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม
อืม
เพราะน้องเป็นคนที่น่ารักมาก
เพราะไปไหนทุกคนบอกฝากน้องแตงโมด้วยนะ
เออ
ฝากน้องแตงโมด้วยนะ
ตลอดสามปีที่ผ่านมา
ให้ทุกคนจะจะแบบยิ่งแบบมาลื้อคดีปุ๊บเนี่ยไปไหนเนี่ยจะบอกเลยช่วยดูน้องแตงโมหน่อยนะฝากด้วยคนทุกคนเรากำลังคือเป็นกำลังใจอ่ะ
วันที่เกิดเหตุใหม่ๆประมาณสักสองสามวันเชื่อไหมว่าผมเนี่ย ขึ้นไปในแบบว่าในตามเฟซต่างๆในเฟซต่างๆจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านของน้องแตงโมนะผมเลยเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะคืออยากให้มันคลี่คลายอยากให้มันน้องได้รับความยุติธรรม
มางานเขาเรียกแล้ว
แต่ว่าเราสองคนก็คือพร้อมที่จะ
เปิดเผย
คืนความยุติธรรมคืนความยุติธรรม
ใช่มันต้อง
เปิดเผยอยู่แล้ว
ก่อนที่คดีจะสิ้นสุดจะมีนะ
สังคมมันต้องมีความยุติธรรมไม่มีความยุติธรรมมันอยู่ไม่ได้หรอก
แล้วนอกจากฝากแล้วเคยมีคนเรียกไปเป็นพยานบ้างไหมคะหรือว่าอย่าง
เขาเคยจะมีแต่พออยู่ถึงเวลาที่จะถึงเวลาเขาแคนเซิลเขาไม่ต้อง
อ่ะ ก็คือตอนแรกโทรมา
ไม่ให้ไปแล้ว
confirm อยู่ดีก็ cancel ไม่ต้องเป็นแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไปแล้วพยาน
เรางงไหมครับว่าอยู่ดีเราเห็นเราอยู่ในเหตุการณ์เห็นศพคนแรก
ก็ก็งงไงแต่นี้ถ้าเกิดว่าเขาเอาเราไปเนี่ยเราพูดอะไรไปเนี่ย เขากลัวว่าในสำนวนเขาจะลงไม่ได้
อ๋อ
เขาบอกว่าเออตัดไปเลยอ่า
พูดความจริงไงแล้วพูดความจริงไง
แสดงว่าเขาไม่ได้มีการเรียกเราไปสอบสวนเพื่อที่จะเอาข้อมูลในความ
ตัดเลย เขาว่าอาจจะ ทำเพื่อให้คนดูรู้ว่าเออเราเราเป็นพยานได้เพราะเราเห็นแผลคนแรก
เราสามารถเปิดเผยได้ไหมว่าเป็นใครพี่
แผลน้อง อะไรนะครับ
สามารถเปิดเผยได้ไหมคนที่ให้พี่ไทยไปเป็นพยาน
ผมไม่ทราบครับ
อืม
ขนาดผมจะเอาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเพื่อจะเอาน้องไปผ่าพิสูจน์มันต้องคือในพื้นที่ แต่อยู่ๆมีโทรศัพท์ขึ้นมา
อืม
ยศใหญ่เลยอ่ะบอกว่า เอ่อคุณไทยครับ ขอเอาน้องแตงโมไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจผมบอกเฮ้ย ร้อยเวรให้ผมมาที่นี่นะผมก็ยังไปเถียงเขานะนี่ผมจะถึงแล้วบอกว่าคือกลับรถตอนนี้เลยครับเอาน้องมาที่นิติเวช ผมก็ถามเอ้าแล้วยังไงอ่ะแล้วร้อยเวรให้ผมคุณฟังผมคนเดียวครับ
อ่ะแล้วพี่สองคนได้ไปเป็นพยานในคดีนี้ไหมครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไปครับ
ก็คือมีหน้าที่แค่พาน้องขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ทำตาม
ไปส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็คือจบแค่นั้นไม่มีการเรียกไปเป็นพยานที่
ใช่ ไม่ไม่
ในสำนวน
เขาไม่กล้าเรียกครับ
แล้วแล้วแล้วตั้งแต่ที่ออกมาพูดค่ะมีแบบอำนาจมืดหรือว่าอะไรข่มขู่ไหมคะ
มีสายโทรเข้ามาหาพี่ไหม
เขาไม่รู้หรอกเบอร์ผม <laughs> ก็มีเนี่ย
ไลน์
ทนายเนี่ยตั้งโต๊ะกับคุณแม่
อ่า อ่า
เพราะว่าตอนนั้นคุณแม่อนุญาตให้ทนายคนนี้
เป็นคนพูด
มามามาเป็นทำคดีของน้องแตงโมให้กับคุณแม่เขาก็เลยทีนี้โอ้โหใส่ใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่
โอเคครับ
โอเค
ไอ้ยินเสิร์ตครับเข้ามา